รถอีกคันหนึ่งครับกย สี่แปดเก้าสี่นะครับขอนแก่นเคลื่อนรถหน่อยนะครับกยสี่แปดเก้าสี่นะครับขอนแก่น เคลื่อนรถนิดหนึ่งนะครับ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยประเพณีแห่เทียนพรรษา หรือประเพณีเข้าพรรษาที่บ้านเฮารู้จัก ชาวชุมชนชาวอีสานร่วมถวายต้นเทียนพรรษา ร่วมถวายผ้าอาบน้ำฝน ร่วมถวายน้ำมันไต้ธูปไต้ตะเกียงเป็นประเพณีสืบมาตะหีตะข้องแต่เก่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมในขณะนี้ชาวชุมชนสีทองนพคุณนำเสนอในรูปแบบการแสดงให้รับชมขอเสียงปรบมือสวดๆนะคะ
พิธีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ ได้ ทุกภาคส่วนนะครับ ในส่วนของ สีทองนพคุณได้ร่ายรำก็มี ส่วนใดบ้างนะครับที่ให้การสนับสนุน น้อยก็จะมาช่วยในการ ร่วม
ด้วยแรงความร่วมมือร่วมใจ ของชุมชนหมู่เก้าและชุมชนหมู่สี่ โดยการนำของพระครูพัฒนกิจาภิรมย์ที่ปรึกษาชุมชน ขอนำเสนอการแสดง ที่มีชื่อว่าแห่เทียนพรรษาร่วมใจชาวชุมชน วัดโพ ทองนพคุณ
อาจารย์เลิศล้ำนำสถานเกื้อหนุนนำบุญนำพาพระครูเสโรปามคุณศักดิ์สมบูรณ์พูนเถิดมาบารมีที่บูชาเมืองศิลาทั่วธานีพระครูวิเศษเสลคุณองค์นำบุญหนุนความดีเลิศล้ำนำชีวีครองธรรมอยู่คู่สีทองพระครูโสพลธรรมกรลมศักจรงานปกครองมาเรียนธรรมตนสนองนมัสการ งานนำพา พระครูจารุวรรณกรสุดอาวรณ์ทรงศรัทธาพระครูผู้พัฒนาสุดเลิศล้ำนำมงคลพระครูพัฒจิตตาภิรมย์สุดนิยมบันดาลดลปัจจุบันทำกุศลสุดเลิศล้ำนำพัฒนาดำริสร้างเจดีย์ขอบารมีจงนำพาเจดีย์แห่งเมืองศิลาปวงประชาศรัทธาทานขอกุศลผลบุญนำสุดเลิศล้ำเกจิอาจารย์สูงส่งคงตระหานได้กราบกรานองค์เจดีย์สุดชีวิตชาวเสลภูมิ
พี่น้องที่เคารพครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็นการร่ายรำอันอ่อนช้อยสวยงามครับ
วัดสีทองนพคุณแห่งดมบุญเกจิอาจารย์เลิศล้ำ
ของบรรดานางรำนายรำด้วยนะครับ <laughs> ครับ ของคุ้มวัดศรีทองนพคุณครับนี่คือความภาคภูมิใจนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องหมู่สี่และหมู่เก้าตำบลกลาง
นำสถานเกื้อหนุนนำบุญนำพา พระครูเสโรปามคุณศักดิ์สมบูรณ์พูนเถิดมา
นะครับ ทุกครอบครัวทุกครัวเรือนครับที่ร่วมสนับสนุนสืบสานงานประเพณี
บารมีที่บูชาเมืองศิลาทั่วธานีพระครูวิเศษเสลคุณองค์นำบุญหนุนความดี
อันดีงามเรานะครับ งานแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนี่คือความความภาคภูมิใจของ
เลิศล้ำนำชีว
พวกเรานะครับชาวอำเภอเสลภูมิคีรับ
ครองธรรมอยู่คู่สีทอง
ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจ
พระครูโสพลธรรมกรลมศักจรงานปกครอง
นะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนครับทั้งหน่วยงานราชการ
มาเรียนธรรม
สถานศึกษา นะครับ และก็ในวันนี้ครับหัวเรือใหญ่ในการจัดงานต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังท่าน นายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิครับท่านนายกกิติพงศ์พรหมชัยนันท์นายกมุ้ยใจถึงพึ่งได้นะครับ พร้อม
พระครูจารุวรรณกรสุดอาวรณ์ทรงศรัทธาพระครูผู้พัฒนา
คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล นะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานอันยิ่งใหญ่ให้พี่น้อง นะครับได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่
เลิศล้ำนำมงคล
นะครับ ตะวันซ่อนพี่น้องเอ้ยนางรำมีแต่ผู้งามๆ
พระครูพัฒจิตตาภิรมสุด
นะครับ
นิยมบรรดา
ไม่ใช่แค่จุดนี้นะครับ จุดที่หนึ่งของการโชว์งานประกวดนั้นอยู่ที่บริเวณโบสถ์ทางหลวงเสลภูมิ
บันนำกุศล สุดเลิศล้ำนำพัฒนา
นะครับ อีกหนึ่งจุดนั้นก็เป็น
ดำริสร้างเจดีย์ขอบารมีจง
มีผู้ชมมากมายร่วมเป็นพันคนเลยทีเดียวครับ
นำ
แล้วก็ขบวนทุกขบวนก็กำลังจะ
เจดีย์แห่งเมืองศิลาปวงประชาศรัท
เริ่มเข้าสู่ บริเวณจัดงานในพิธีเปิดเวทีใหญ่ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอกุศลผลบุญนำสุด
และวันนี้ครับทางท่านคณะกรรมการจัดงานครับพร้อมด้วยท่านพ่อเมืองอำเภอเสลภูมิ
เลิศล้ำเกจิอาจารย์พระสงฆ์คงตระหานได้กราบกรานองค์เจดีย์สุด
ครับท่านนายอำเภอเสลภูมิครับท่านสุวัสดิ์เปาจังหารพร้อมด้วยท่านนายกกิติพงศ์พรหมชัยนันท์ครับ
ชีวิตชาวเส
นะครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเสลภูมินะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มาร่วมในงานวันนี้ครับร่วมให้การต้อนรับนะครับรอท่านประธานในพิธีพวกเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับขณะนี้รถของท่านผู้ว่าก็ได้เคลื่อนเข้ามาถึงบริเวณ การจัดงานของเราแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยอำเภอเสลภูมิครับเป็นบุญงานใหญ่นะครับพ่อบ้านพ่อเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับให้เกียรติกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของอำเภอเสลภูมิครับท่าน นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะครับท่านสุวัฒน์เป้าจังหารนะครับนายอำเภอเสลภูมิและก็ตลอดจนท่านกิติพงศ์พรหมชัยนันท์นะครับรวมในการต้อนรับครับเห็นเกียรติอย่างสูงยิ่งครับยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงครับวันนี้นะครับ
ครับผมคุณโจโจ้ฮะตอนนี้เพลง ต้นกุมภาฟ้าสีทองจบลงนะครับหลายๆท่านถามมาว่าเพลงนี้ประพันธ์โดยใครนะครับเพราะจังเลยนะครับขอเครดิตให้กับผู้ประพันธ์นะครูภูลศักดิ์ปิยมาศผู้ประพันธ์เพลงต้นกุมภาฟ้าสีทองนะครับเพราะและก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วและขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเข้ามาแล้วนะครับชาวเสลภูมิขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์ด้วยความยินดียิ่งครับ วันนี้ท่านก็มีภารกิจหลายพื้นที่เหมือนกันสถานที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอเสลภูมิครับ
ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อริ้วขบวนเคลื่อนขบวนแล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ จะเป็นพิธีเปิดนะคะ ขอเรียน